ว่าขอบคุณประยุทธ์จันทร์โอชานะที่จัดการเรื่องนี้ได้เราได้ได้เงินเร็วอ่ะถ้าไม่เขาไม่จัดการยืดเยื้อกันงี้ก็ยังไม่ได้หรอก
รู้สึกมันแย่ในช่วงที่ผ่านมา จะใช้จะอะไรก็ต้องเกลียดกันน่ะ จะลงทุนอะไรก็ทำไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าจะได้เงินเมื่อไหร่
ก็ขอบคุณมากดีใจมากครับที่ ก็ หวังว่าคงจะได้เร็วๆก็รอตั้งนานแล้วครับ
สีหน้าอิ่มเอิบของเกษตรกรชาวนา ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติ สะท้อนความรู้สึกยินดีที่จะได้รับเงินค้างจ่ายจากโครงการรับจำนำข้าว ตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะหัวหน้าคสช.โดยก่อนหน้านี้ คสช.ได้เรียกประชุมทีมเศรษฐกิจ ประกอบด้วยปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปลัดกระทรวงการคลัง ปลัดกระทรวงพาณิชย์ และปลัดกระทรวงแรงงาน ได้ข้อสรุปว่าจะใช้แหล่งเงินจากสภาพคล่องของธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรจำนวน สี่หมื่น ล้านบาท ขณะที่กระทรวงการคลังจะให้สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะจัดหาแหล่งเงินกู้จากสถาบันการเงิน ทั้งที่เป็นธนาคารของรัฐและธนาคารพาณิชย์อีกประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท คาดว่าจะจ่ายเงินให้กับชาวนาได้ภายใน ยี่สิบ วัน โดยการหาเงินกู้มาจ่ายให้กับชาวนาสามารถดำเนินการได้ทันที เพราะมีมติคณะรัฐมนตรีเดิมอนุมัติให้อยู่แล้ว จะเห็นได้ว่าความรวดเร็วฉับไวในการแก้ไขเรื่องเงินจำนำข้าวให้กับชาวนาที่เป็นปัญหาค้างคามานานถือเป็นสิ่งดี โดยคสช.สามารถซื้อใจชาวนาทั่วประเทศได้ในระยะเวลาเพียงข้ามวัน อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญกว่าคือการสะสางนโยบายประชานิยมของรัฐที่ทำให้โครงการขาดทุน เกิดหนี้สิน รวมทั้งปัญหาทุจริตคอร์รัปชันอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ ทีมข่าวนิวทีวีรายงาน